สวัสดีครับอยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ ก็ต่อจากคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราทำการติดตั้งเบ้ารองมือจับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา unbox ตัว กันสาดนะครับ กันสาดด้านบนนะครับ เราก็ได้สั่งซื้อของมาแล้วนะครับ สั่งซื้อมานานแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่มีเวลาจะติดตั้งนะครับ อันนี้เราไม่ได้ขอเป็นของแต่งที่มากับเซลล์นะ เราจะซื้อติดตั้งเองนะครับ เพื่อที่จะได้แชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ลองมาแกะกันเลยนะครับ วิธีแกะนี่ ชุดนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ เจ้าตัว กันสาดอันเนี้ย เปิดออกมาแล้ว นี่เป็นกันสาด ออกมาแล้วนะครับ เขาบอกว่า Water Guard นะครับ Mu-X ปี 2021 นะครับ ผลิต 21 พฤศจิกา 65 นะครับ ผลิตโดยบริษัท AO Safety จำกัด เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ ตอนนี้ก็แกะ ออกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะถุง ก็เขาจะเขียนว่า นี่นะฮะ Used for Mu-X นะครับ นี่ ก็เป็น2อันนะ มีคู่หน้ากับคู่หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่หน้ากันก่อน ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น สีดำเงานะครับ สีดำเงา ก็ ทึบแสงเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นพลาสติกสีดำเลย แสงไม่ผ่านเลยนะครับ แสงไม่ผ่าน 100% เลย ทึบไปเลยนะครับ เป็นพลาสติกสีดำ เดี๋ยวลองไปเทียบนะฮะ โอ้ เป็นแบบ นี่นะฮะ ถูกใจแล้วครับตัวนี้เป็นแบบที่ต้องการเลยนะครับ เพราะว่า บางคันนะครับ บางคันบางอันนะ ที่ผมเห็นนะครับมัน จะติดไม่เต็มตรงนี้นะครับ สีดำนี่นะเขาจะไม่เต็มเขาจะเหลือ ขาวๆอย่างนี้ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราติดประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะ ด้านหลัง เราก็จะติดประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มันขึ้นขอบข้างบนแบบนี้เลย ใช่ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวแอบดูของเพื่อนเราอีกแบบหนึ่ง อ๋อ อันนี้ของเขาเป็นอันเล็ก นี่นะ ถ้าชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมที่ผมบอกมันจะเป็นสีขาวแพรมออกมา วิธีติดตั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลอกสติกเกอร์ ออกก่อนนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลอกออกหมดเลยก็ได้ นี่ เดี๋ยวเราทาบข้างบนนะ ถ้าข้างบนมันได้ด้านข้างตรงนี้มันก็ต้องได้เนาะเราคิดประมาณนี้ เดี๋ยวลองทาบดูก่อน ก็เอาข้างหลังเป็นเกณฑ์นะ เอาข้างหลังเป็นเกณฑ์ให้มันชนขอบด้านหลังพอดี นี่นะ แล้วข้างหน้าก็ ติดตามหาเอานะฮะ โอเค เดี๋ยวลอง ติดก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครจะหาซื้อ กันฝนนะครับ ตัวนี้มาใส่เองนะครับ ก็สามารถติดตั้งเองได้นะ แต่ว่าตอนซื้อนะครับก็ดูนิดนึงนะครับว่าเอาตัวเนี้ย เอาแบบ ใหญ่หรือแบบเล็กนะครับ ถ้าแบบใหญ่มันก็จะติดได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้มันก็จะถึงขึ้นข้างบน ขอบคิ้วโครงตัวนี้เลย นี่นะ เขาก็จะมาถึงนี่เลยถ้าเป็นตัวแบบหนาแบบใหญ่นะครับ นี่ ส่วนถ้าเอาแบบไม่เต็มนะครับอันแบบเล็กๆ เล็กๆเขาก็จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้เขาก็จะเหลืออยู่นะฮะ เขาก็จะเหลือนะฮะ ก็สวยคนละแบบแล้วแต่คนชอบนะ ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ขยับขึ้นไปข้างบนฮะ ตรงนี้มันจะเลย ตรงนี้มันจะเลยขอบนะฮะ ก็อันนี้เป็นดีไซน์ของเขาแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าติดผิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ